สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก็ EP นี้นะคะจะเป็น EP ลำดับที่ 202 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าพลังงานไพ่นะคะจะสื่อสารอย่างไรนะคะ ก็ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงขอแจ้งข่าวก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอ้อลืมนะคะ ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะครูอ้อเปิดคอร์สสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์ สอนสดผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ 2,999 บาทนะคะ ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ เพราะว่าจะเริ่มต้นใหม่ให้หมดเลยนะคะ การันตีในเรื่องของความแม่นยำเนาะ ในความรู้ที่แม่นยำแล้วนำไปประกอบอาชีพได้นะคะ สามารถเรียนได้ทั้งคนที่อยู่ในไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ เรียนได้หมดเลยขอแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะคะ มีมือถือแท็บเล็ตอะไรต่างๆนะคะเทคโนโลยีพวกนี้แหละนะคะ ที่จะทำให้คุณเข้าถึงการศึกษาได้นะคะ ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้ เพราะว่าราคานี้ราคาดีมากทุกคน ปกติครูอ้อสอนนะคะ น้อยมากที่จะได้ราคา 2,999 บาทนะคะ แนะนำนะคะ รีบสมัครกันนะคะเรามาดูกันพลังงานไพ่อยากจะสื่อสารอะไรนะคะ ยังไงบ้าง สำหรับ PEP นี้ The Empress นะคะออร่าฉ่ำมากใบนี้นะคะ10 ดาบเกิดขึ้นนะคะ5 ดาบ3 ถ้วยนะคะ Page of Wands 1 ไม้เท้า 2 ดาบนะคะ ดาบเยอะจังเลย The Hangman นะคะ มันจะเป็นพลังงานที่มันต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนะ สำหรับ EP ล่าสุดนะคะ คุณลองไปไล่ดูนะคะ <coughs> มันจะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันเลย Wheel of Fortune นะคะ 9 ถ้วย The Magician ยอดเยี่ยมค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ มาดูกันในนี้นะไพ่เล่าเรื่องเนี่ยนะคะ เป็นของทุกๆคนทุกๆราศีนะคะ ใครผ่านมาเจอรับชมได้นะคะ ลองเปิดใจรับชมดูซึ่งอาจจะ ตรงกับเรื่องราวกับสิ่งที่คุณเป็นกับสิ่งที่คุณเจออยู่ก็ได้นะคะ บางครั้งนะคะ อาจจะเป็นการถูกเตือนผ่านไพ่นะคะ ส่งสัญญาณให้คนได้รับรู้ผ่านการทำนายดวงนะคะ ในคอนเทนต์ของอ้อนนะคะรวมพลัง ขยันทำงาน ยากลำบาก ชัดเจนมาก นะคะมาดูกัน ชีวิตของคุณนะคะ แรกเริ่มนะคะครูอ้อเห็นพลังงานของความสุขนะคะ ความสุขจริงๆคุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงมองโลกในแง่ดีแต่อ่อนประสบการณ์ ไม่เชิงว่าอ่อนแบบนั้นอาจจะเป็นคนที่อ่อนต่อโลกเพราะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่สดใส นะคะ เป็นคนที่ friendly มากๆนะคะชอบเข้าสังคมหรือว่าเวลาที่คุณเจอคนเข้าสังคมคุณจะมีอัธยาศัยที่ดีนะคะมีมิตรไมตรีที่ดีมากๆแล้วก็เป็นคนตั้งใจทำงาน บวกกับความปราดเปรียวความเฉลียวฉลาดมันสมองของคุณเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆและรวมไปถึงคุณเป็นคนที่กระตือรือร้นนะคะทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว เรียนก็ถามว่าคุณเป็นระดับหัวกะทิไหมไม่ใช่หัวกะทิแต่เป็นคนเล่นๆ ก็เล่นๆน่ะแต่ได้เกรดเฉลี่ยนี่ดีมากทำคะแนนข้อสอบได้ดีมากนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังในตัวเองเยอะนะคะมีพลังเยอะมากๆนะคะ ไม่ค่อยหมดไฟง่ายๆเลยนะเป็นคนที่ ตั้งใจเป็นคนใฝ่ดีนะคะทีนี้หลายๆคนก็เป็นแม่ค้านะเป็นพ่อค้านะทำกิจการ หรือเป็นเซลล์นะเป็นในองค์กรในบริษัทเป็นพนักงานประจำนะคะก็เป็นแผนกเซลล์นะคะแผนกการตลาดหรือว่างานที่คุณต้องเจอคนนะคะเจอคนค่อนข้างเยอะเป็นหน้าเป็นตาให้กับองค์กรของคุณนะคะหาเงินเข้าบริษัทนะคะ คุณก็ทำได้ดีมากนะคะถ้าเป็นงานของตัวเองคุณก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากคุณเป็นคนที่ ไม่กลัวในการที่จะทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นเขานะคะครูเห็นความเยี่ยมตรงนี้ ทีนี้คุณ เผชิญปัญหา นะคะค่อนข้างหนักโดยที่คุณหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณพลังงานของ The Hangman The Hangman เนี่ยมันโดนกดนะคะโดนกดหัวเอาไว้นะคะจะขึ้นไปข้างบนจะขึ้นไปให้มันสุดกว่านี้นะคะด้วยความสามารถของคุณมันก็ขึ้นไม่ได้เหมือนมีอะไรกดคุณไว้นะคะเป็นจังหวะขาลงในชีวิตเป็นจังหวะดวงตกนะคะ หรือว่าโดนแขวนเอาไว้ถูกแช่แข็งนะคะหลายๆคนแทนที่ นะคะจะได้รับตำแหน่งจะได้เลื่อนตำแหน่งรอมาตั้งนานเอ้าไม่ขึ้นให้เราสักทีนึงหรือคุณ ตั้งใจทำงานมากเลยนะคะคุณก็ขยันนะขยันมากแต่ทำไมชีวิตมันติดขัด ทำไมชีวิตมันยากลำบากเช่นนี้เพราะมีคนพยายามกดคุณไว้กดไว้ในที่นี้มาด้วยเรื่องของพลังงาน การกลั่นแกล้งการ discredit การใช้อำนาจบารมีนะคะข่มคุณหรือแม้กระทั่งสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างในเรื่องพวกนี้ช่วงระยะหลังมานี่พวกคุณอย่าเพิ่ง หวาดกลัวกันนะที่พวกทายมีเรื่องเร้นลับเข้ามาบ่อยๆนะคะเนื่องจากว่า มันมาแบบนี้จริงๆมันมาจากหน้าไพ่จริงๆแล้วก็ ถามว่าก็เลือกที่จะไม่พูดได้ไหมได้แต่ด้วยความ สงสาร คนที่เขาโดนเรื่องพวกนี้ สงสารคนที่เขาโดนแล้วเขาไม่รู้ตัวหรือบางคนเจอจังหวะขาลงเจอเรื่องราวติดอ่ะขยันก็แล้วทำก็แล้วทำไมมันไม่ขึ้นอันนี้อ้อสงสารเห็นใจเข้าใจในความติดขัดแล้ว อยากช่วยในที่นี้คืออยากชี้กระจ่างชัดให้เห็นว่าที่มาที่ไปอย่างไรซึ่งผลของการทำนายดวงมันอาจจะนำพาไปสู่การแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้เขาด้วยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้ที่โดนในเรื่องของเร้นลับเนี่ยน่าสงสารมากๆเพราะ มันดิ่งทั้งในเรื่องของอารมณ์ดิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าเพิ่งรำคาญในส่วนนี้นะคะ ทีนี้ พลังงานเนี่ยนะคะ สิ่งที่โชว์ขึ้นมานะคะ มีคนตั้งใจแหละตั้งใจขวางคุณนะคะเป็นจระเข้ขวาง คลองเอาไว้นะคะ และทีนี้ถ้ามันโดนอุดเอาไว้ใช่ไหมนะเขาก็บอกว่านี่มันถึงจุดของการเคลื่อนไหวถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาแล้วนะคะทุกอย่างจะต้องไปข้างหน้านะคะ Wheel of Fortune เกิดขึ้นเป็นกงล้อมหาสมบัติหมุนเวียนนะคะ คุณกำลังจะพ้นเคราะห์กรรม หนักมากด้วยกรรมใหญ่มากนะคะ ที่คุณโดนกระทำมา อย่างทุกข์ทรมาน หลายๆคนโดนเรื่องเร้นลับทรมานมากนะคะเพราะว่าเขาจงใจเจตนาถึงระดับในเรื่องของชีวิตนะคะ จงใจอยากจะให้คุณลำบากจงใจอยากจะให้คุณติดขัดจงใจอยากจะให้คุณมีแต่ความทุกข์ทรมานคือสิ่งที่เขาคาดหวังคือความหายนะอยากเห็นภาพของคุณเป็นแบบนั้น แต่ คุณด้วยวาสนาบารมีนะคะคุณเป็นคนที่มีเสบียงบุญของคุณเนี่ยนะติดตัวมาเกิดเนี่ยนะคะบนภพชาตินี้คุณมีมาเยอะนะถ้าคุณมีไม่เยอะนะคุณล่วงไปนานแล้วคุณแตกสลายไปมากกว่านี้แหละนะคะแต่นี้ยังมีบุญกุศลค้ำคุณอยู่ด้วยคุณงามความดีด้วยการคิดดีทำดีพูดดีของคุณนี่แหละค่ะคือการสร้างบารมีทางอ้อมของคุณเลยนะคะ เขาก็บอกว่า ชีวิตณปัจจุบันของคุณเนี่ยนะคะคุณยังยืนหยัดอยู่ได้ความสง่างาม นะคะคุณยังเป็นคนที่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับไม่ได้ปรารถนาร้ายกับใครขอแค่ว่า อย่าติดขัดได้ไหมอย่าทำร้ายกันได้ไหมต่างคนต่างอยู่ได้ไหมความคิดของคุณมันมีอยู่แค่ระดับนี้มันไม่ได้มีแบบ ความแรงอาฆาตนะคะมันไม่ได้มีความรู้สึกแบบ อยากเห็นเขาพังขอแค่แบบต่างคนต่างอยู่ก็พอแล้วอะไรเช่นนี้นะคะนี่คือ ฝ่ายความใฝ่ดีของคุณ นะคะไม่ได้ประสงค์ร้ายกับใครทั้งนั้นแม้ว่าเขาจะเป็นศัตรูนะคุณทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันเขาบอกว่าคุณจะจบในปัญหา คุณจะดับสิ้นนะคะความทุกข์ร้อนใจไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือ คนรอบๆตัวที่เป็นพิษภัยกับคุณแม้กระทั่งสถานการณ์ของความติดขัดทั้งหมดนะคะมันถึงเวลาที่มันจะต้องยุติแล้วนะคะ ชีวิตของคุณควรจะได้รับสิ่งดีๆทีนี้การสิ้นสุดเนี่ยค่ะคุณจะก้าวผ่านความขัดแย้งนะคะคุณจะก้าวข้ามความขัดแย้ง ตรงนี้ไปได้หมดเลยเพราะคุณเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับบาดแผลและคุณเป็นคนที่ขยันทำงานมากมองการไกลไปข้างหน้านะคะไม่ยอมเสียเวลากับศัตรูไม่ยอมเสียเวลากับสิ่งที่มัน toxic คุณเป็นคนที่เหมือน ขอโทษนะไม่ไร้สาระเป็นแนวคนที่มีสาระ <laughs> นะคะ เป็นคนที่แบบไม่ชอบสนใจเรื่องราวที่มันไร้สาระอะไรเช่นนี้นะคะ นั่นแปลว่าคุณกำลังจะผ่านพ้นไปได้หมดแล้วนะคุณจะกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าใครหลายคนทำงานที่ต้องเจอผู้คนเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักร้องหรืองาน influ creator หรือรวมไปถึง จุดที่คุณเป็นอยู่แล้วคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นทุนเดิม แล้วอยู่ๆคุณก็โดนกดหัวเอาไว้นะคะโดนกดเอาไว้แทนที่คุณจะดังมาตั้งนานแล้วอะกลายเป็นว่าความดังของคุณมันถูกชะลอตัวนะคะตรงเนี้ยนะคะพลังงานตรงนี้มันจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นแปลว่าการกลับมาเติบโตของคุณนะคะคุณจะดังเปี้ยงป้างมากคุณจะโด่งดังมากๆโด่งดังด้วยความสามารถโด่งดังด้วยบุญบารมีของคุณโด่งดังในแบบที่ไม่มีใครมากีดกันขัดขวางชีวิตของคุณได้อีกแล้วมันเยี่ยมมากนะคะทุกคนนะคะสิ่งที่ครูเห็นคือคุณเป็นคนที่ มีความรู้มีพรสวรรค์ นะคะแล้วจิตใจที่ใฝ่ดีเนี่ยมันจะนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จที่งดงามมากๆนะคะ รอคอยคุณอยู่คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้ตำแหน่งหรือถ้าคุณอยากย้ายงานคุณก็จะได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่มันทำให้คุณรู้สึกมีตัวตนมากขึ้นทำให้คุณ รู้สึกได้รับการ พัฒนาความก้าวหน้ามากขึ้นมันไม่ใช่เราเก่งแต่เราโดนกดหัวอยู่ที่เดิมนะคะแล้วก็ปล่อยให้คนที่ทำงานไม่เป็นขึ้นแทนเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ออกจากวงโคจรที่มัน ไม่โอเคกับคุณนะคะ ในพลังงาน ชื่อเสียงเนี่ยมาเด่นนะคะ หลายครั้งเนี่ยเขาจงใจอยากจะให้คุณ หายออกไปจากสังคมให้คุณหลุดออกไปจากวงการของการทำงานของคุณเนี่ยคนที่เจตนาไม่ดีนะคะ คนเนี้ยนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ ประสงค์ร้ายอายุแก่กว่าคุณไม่มากนะคะเต็มที่ 2-3 ปี 4 ปีเกินนี้ <laughs> ไม่เกินนี้นะคะ มีความริษยานะคะและความทะเยอทะยานความทะเยอทะยานของเขาคือเขาอยากเป็นแต่พอเขาทำไม่ได้เขาก็หันกลับมามองในสิ่งที่ คุณมีนะคะ คุณคือ เราจะพูดอย่างหนึ่งคือคุณสามารถ เป็นในแบบที่เขาอยากเป็นอ่ะเช่นเขาอยากเป็นคนที่มีชื่อเสียงแต่ดันเป็นคุณคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนคนนี้แบบ อยากทำได้เหมือนคุณพอทำไม่ได้ความสามารถไม่ถึง นะคะก็จะขัดขวางคนอื่นไม่ได้รู้สึกร่วมยินดีในการเติบโตในความสำเร็จของใคร นะคะ เขาอยากเป็นที่หนึ่งค่ะในความต้องการของเขาอยากได้รับตำแหน่งอยากได้ความโดดเด่นอยากเป็นคนที่โด่งดังในสายการงานนั้นมากที่สุดอยากเอาชนะคุณด้วยนะคะในจุด ประสงค์ของเขาคืออยากเอาชนะคุณนะคะแต่จะเอาชนะได้อย่างไรนะก็ในเมื่อคุณ นะคะวาสนาของคุณเนี่ยมันมาเต็มเต็มเม็ดเต็มเหนียวนะคะที่คุณสร้างมาหลายภพหลายชาติสะสมมานะคะ รวมไปถึงความสามารถของคุณมันก็เด่น ความดีของคุณด้วยหลายๆองค์ประกอบนะคะหล่อหลอมทำให้คุณมาอยู่จุดนี้ได้ทุกอย่างไม่ใช่แบบจับฉลากขึ้นมาแล้วก็ฟุกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งที่คุณบอกคนอื่นว่าคุณได้เพราะคุณฟุกๆนะคุณถ่อมตัวนะคะแต่จริงๆมันคือความสามารถของคุณนั่นแหละนะคะ คุณก็ผ่านความล้มเหลวล้มลุกคลุกคลานมานานนะคะ ในพลังงานที่เห็นขึ้นมานะคะ ชีวิตของคุณจะก้าวหน้าขึ้น นะคะถ้ามันดิ่งมากนะคะ เกิดการฟื้นฟู เกิดการพลิกฟื้นพลิกผัน คุณจะมีพลังขึ้นถ้าคุณรู้สึกว่า เราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราอยากทำงานเรารู้ว่าการประสบความสำเร็จต้องทำอะไรเรารู้หมดเลยต้องทำงานต้องขยันต้องอดทน แต่หัวใจเราอะอารมณ์ความรู้สึกเรามันไม่ไปพร้อมกับ การต่อสู้ครั้งนี้เหมือนคุณโดนข่มจิตใจเอาไว้อะนะคะเนี่ยตรงนี้จะปลดล็อกออกหมดเลยนะคะ บริวารเป็นยังไงบริวาร toxic มาก นั่นแปลว่าคนที่อยู่รอบตัวคุณคือคนที่ทำร้ายคุณ เพื่อนร่วมงานหัวหน้ากลัวคุณเด่นกว่าเนาะเพื่อนของคุณเลยก็ได้นะคะคนรอบตัวเครือญาติก็ยังได้เอาเป็นว่าคนที่อยู่รอบตัวของคุณ นะคะลองของกับคุณเพราะเขาอยากลองของว่าคุณจะแน่แค่ไหนเนี่ยถึงบอกว่าบางคนนะคะ บางคนโดนนะคะ โดนกระทำ โดนในเรื่องของสิ่งเร้นลับนะลองของคุณนะคะ ว่าจะเก่งแค่ไหนจะแน่แค่ไหนอะไรประมาณนี้ก็เลยเลือกที่จะใช้สิ่งเร้นลับเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ในบางคนนะคะไม่ได้เหมารวมทุกคนหรือ คุณเก่งในเรื่องของสายวิชาการในเรื่องของการทำงานในเรื่องของสิ่งต่างๆเขาแกล้งคุณค่ะเรื่องอาหารอะไรเงี้ยเขากลั่นแกล้งคุณพยายามลองของคุณลองวิชาคุณว่าคุณจะแน่แค่ไหนแต่คุณก็แน่มากนะ ถ้าไม่แน่นะคุณไม่ชนะหรอกค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาโหมกระหน่ำคุณทำร้ายคุณเขาขนสารพัดวิธีการมาทำร้ายคุณทุกอย่างเลย คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองปล่อยวาง ไม่คิดอะไรไม่ยึดติดนะคะคุณว่าเห็นพลังงานของการปลดปล่อยเยอะมากเมื่อก่อนคุณอาจจะยึดติดจนเครียดว่าทำไมยอดขายมันตกทำไมทำไม่ได้ปกติมันทำได้แล้วคุณจะเครียดง่ายมากแต่ณวันนี้นะคะคุณปล่อยได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นชิลเหมือนคุณรู้อนาคตมากขึ้นว่ายังไงเราก็ชนะอะไรเช่นเนี้ยยังไงเราก็รอดยังไงเราก็ต้องมีเงินค่าใช้จ่ายพอค่าใช้จ่ายเหมือนคุณปลดปล่อยความเครียดนะคะทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของคนกลุ่มนี้รวมไปถึงคุณมองเห็นหรือมีคนมาชี้นำแนวทาง อาจจะเป็นคอนเทนต์นี้ก็ได้หรือคุณอาจจะไปดูดวงกับท่านอื่นๆหรือแม้กระทั่ง ไม่ใช่เรื่องของการดูดวงแต่เป็นคนที่หวังดี มาให้คำแนะนำปรึกษามาบอกมา ทำให้คุณคิดได้อะไรบางอย่างชี้นำแนวทางให้คุณได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณได้รับการช่วยเหลือแบบทางอ้อมนะคะ ในแง่ของบอกให้คุณต้องไปทำอะไร บอกให้คุณไปเสริมดวงด้วยอะไร หรือคุณจะต้องแก้แผนการงานทำงานของคุณอย่างไรจะมีคนมาช่วยคุณนะคะเนี่ย คุณไม่ได้เอาเวลาไป สู้รบตบมือกับคนคนนี้แม้ว่าเขาจะลองของคุณนะคะเขาก็ลองคุณมาแน่แบบมานานแล้วนะแต่ก็ไม่ชนะคุณสักทีหนึ่งนะขนมาสารพัดวิธีการเลยแบบ ว่าคุณจะเก๋าแค่ไหนคุณจะเก่งแค่ไหนก็เก่งมากอะไม่เก่งจะอยู่ระดับต้นๆได้หรอคะ The Magician นี่คือชนะเลิศที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะของไพ่ Major Arcana นั่นแปลว่าอัจฉริยะก็อยู่ที่คุณแล้วอะค่ะนะคะไม่มีใครเกินคุณแล้วถ้าคุณจะเอาจริงขึ้นมานะคะพวกเขาตามคุณไม่ทันที่ผ่านมาว่าคุณเก่งแล้วอ่ะคุณยังออมแรงคุณอยู่นะคุณยังไม่ได้เต็มที่ในสุดพลังของคุณนะแต่ต่อจากเนี้ยคุณจะผงาดมากนะคะทรงพลังมากๆ EP นี้นะคะ มาดูกัน หลายคนนะคะพูดถึงเรื่องลึกลับนิดนึงนะคะ อันนี้พลังงานก็ไม่ต้องจิตตกไม่ต้องจิตตกแล้วนะคะเดี๋ยวมันทุกอย่างมันจะเสื่อมถึงกาลเวลามันก็จะต้องเสื่อมหรือว่าคนคนนั้น นะคะมันก็จะคืนไปหาเขาหมดเลยนะคะเขาจะแพ้ภัยตัวเองคำว่าแพ้ภัยตัวเองคือจะเกิดเหตุร้ายแก่ตัวเขาซะเองนะคะ บ้านแตกซะแหละขาดนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะมีเรื่องราวอุบัติเหตุอะไรนั่นนะที่มันเป็นเหตุการณ์ด้านลบที่มันรุนแรงที่จะเกิดขึ้นกับเขาคุณก็พ้นของคุณนะคะหรืออาจจะมีคนช่วยปลดล็อกช่วยเคลียร์ช่วยตัดให้ก็ได้นะคะในส่วนนี้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เกินกำลังที่เราจะแก้ไขนะคะคุณรอดแน่นอนนะคะทีนี้มาดูกันต่อนะคะมีอะไรที่โดดเด่นบ้างนะคะสิ่งที่มันโดดเด่นมากๆนะคะ ความออร่าของคุณนะคะการนั่งอยู่บนบัลลังก์นี้นะคะ คุณจะมีชัยชนะหมดเลยนะ คุณใครที่เขาดูถูกคุณนะคุณโดนใส่ร้ายมาเยอะมากนะว่าคุณเป็นคนไม่ดีเช่นนั้นเช่นนี้นะคะสารพัดสิ่งคุณเป็นคนที่ถูกกระทำและแถมโดนใส่ร้ายว่าเป็นคนร้ายอีกนะคะ ความจริงจะเปิดหมดเลยนะคะว่าคุณไม่ใช่แบบนั้นคุณเป็นคนที่ใสสะอาดมากๆนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งคำพูดมันไม่ดีมันก็จะย้อนกลับไปหาคนที่พูดเองนะคะเขาก็จะเกิดเรื่องของความน่าอับอายซะเองนะคะ คุณ สิ่งที่คุณควรต้องทำณเวลานี้การวางตัวของคุณต้องนิ่งนะคะ นิ่งสุขุม ไม่ต้องกระวนกระวาย ต่อสิ่งเร้าใดๆนะคะ อยู่กับความร่มเย็น อยู่กับความ ตั้งอกตั้งใจในการทำงาน คุณมีเทวดาประจำตัวคุณเทวดารักษาตัวคุณอยู่นะคะเขาก็ยังคอยช่วยเหลือนะเดี๋ยวคุณจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะเงินทองของคุณมันไม่หมดนะคะมันจะต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเทวดาประจำตัวคุณคุณจะ สื่อสารกับท่านได้อย่างไรการนั่งสมาธิหรือ คุณทำบุญนะคะอุทิศบุญให้กับท่านท่านจะได้มีพลังคอยช่วยเหลือคุณคอยคุ้มครองปกป้องคุณนะคะเนี่ยเป็นราชสีห์นั่นแปลว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าบัลลังก์การขึ้นสู่จุดสูงสุด ทิศที่ให้โชคลาภนะคะนะทิศใต้นะคะเซาท์นะคะ ทางทิศใต้นะ ร้อนๆหนาวๆนะคะ ส่วนคนที่ทำร้ายคุณเนาะ ตามไพ่เลยนะคะ เขาจะมีเรื่อง หนักหลักๆเลยอะค่ะเขาจะเริ่มป่วยก่อน เริ่มป่วยบ่อยกระเสาะกระแสะนะคะ เริ่มร้อนๆหนาวๆเป็นไข้ตัวลุมๆ3วันดี4วันร้ายอ่อนเพลีย นะคะมีอาการทั่วร่างกายโดยเฉพาะในส่วนของเส้นประสาทนะคะ เส้นประสาทตามแขนขาซึ่งมันจะลิงก์กันอยู่แล้วใช่ไหมตั้งแต่ฝ่าเท้า นะคะเขาก็จะเป็นตั้งแต่ฝ่าเท้ามันก็จะลิงก์ขึ้นไปถึงเส้นสมองเส้นประสาทของเขา นะคะเขาจะเป็นทั่วร่างกายของเขาแต่หลักๆคือเกี่ยวข้องกับเส้นประสาทแล้ว แขนขาจะชาทรมานคำว่าไปไหนไม่ได้แปลว่าอาจจะหมายถึงขั้นอาจจะเดินไม่ได้คำว่าไปไหนไม่ได้เนาะ คือเดินไม่ได้ไงเส้นประสาทเสียอะไรประมาณนี้อัมพฤกษ์อัมพาตค่อนข้างน่ากลัวค่ะพลังงานเนี่ย มีในเรื่องของการเดินทางที่ไม่ปลอดภัยในฝั่งของเขาด้วยการหลับใน น่ากลัวจังนะคะพอพลังงานด้านลบนะ นะเรามาดูเรื่องของเราเรื่องของเขาก็ให้เขารับไปเพราะว่า เขามีโอกาสที่จะยุติในการทำร้ายคุณได้ตั้งนานแล้วเขามีโอกาสที่จะคิดได้แต่ เขากลับเลือกที่จะ ไม่สนใจ ไม่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ไม่เห็นอกเห็นใจต่อชีวิตของผู้อื่นไม่เห็นคุณค่าต่อชีวิตของคนอื่น นะคะ กรรมนั้นก็ย่อมสนองต่อตัวตนของเขาและเขาก็จะไม่เหลืออะไรนะคะนั่นคือเป็นสิ่งที่เขาเลือกชีวิตของเขาเอง คนเราอะนะคะ บอกว่า กรรมคือการกระทำอะค่ะ กรรมลิขิตนะคะก็คือการกระทำลิขิตชีวิตเราถ้าเราทำดีเราก็คือแปลว่าเราลิขิตเส้นทางดีๆให้กับตัวเองแล้วหากเราเลือกที่จะทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแปลว่าเราลิขิตชีวิตให้มันไปสู่หายนะนะคะกรรมลิขิตนะนั่นแปลว่าการกระทำเป็นสิ่งที่ขีดเขียนเส้นทางชีวิตของเรานะคะทุกอย่างอยู่ที่การกระทำหมดเลยนะคะคุณทำดีคุณก็ย่อมได้รับผลดี นะคะคุณอดทนมามากเลยนะอดทนที่สุดนะคะคิดซะว่า คุณโดนทดสอบบารมีนะคะมารไม่มีบารมีไม่เกิดคำนี้ไม่เกินจริงกับ EP นี้ นะคะ คุณยอดเยี่ยมมากนะคะไม่รู้จะใช้คำไหนให้แต่ว่ามันเป็นพลังงานที่ คือครูว่าเห็นคุณจะขึ้นสู่จุดสูงสุดนะคะจากคนคนหนึ่งที่ท้อสิ้นหวังในชีวิตนะคะ คิดว่าแบบคงไม่มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้แล้วหรือชีวิตเรามันตันได้แค่นี้จริงๆหรอเราก็สู้มาแล้วเราได้แค่นี้จริงๆหรอคุณอาจจะรู้สึกมีคำถามอยู่ในใจอะนะคะชีวิตของคุณมันไม่สิ้นไร้นะคะจะต้องได้ไปต่อแน่นอนและไปต่อแบบยิ่งใหญ่มากๆคุณจะภาคภูมิใจและคุณจะวันหนึ่งคุณจะหันกลับมาขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณที่ยังยืนหยัดอยู่กับความถูกต้อง ขอบคุณตัวเองที่ไม่ลุ่มหลงไปกับ สิ่งที่มันไม่ดีไม่คิดร้ายประสงค์ร้ายกับใครเพราะผลของการตอบแทนมามันคุ้มค่ามากๆกับสิ่งที่คุณอดทนนะคะนี่คือเรื่องราวของไพ่เล่าเรื่องนะคะใน EP นี้นะคะ EP นี้ครูให้ชื่อเลยนะมารไม่มีบารมีไม่เกิดนะคำนี้แบบเหมือนเหมาะกับพวกคุณละชีวิตพวกคุณนะคะ นะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนก่อนจากกันไปครูขอฝากในวัตถุมงคลเครื่องรางเนี่ยค่ะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้เสริมดวงเสริมโชคลาภนะคะตัวนี้จะเป็นพระนางพญานะคะด้วยส่วนตัวคือเป็นคนที่ศรัทธาอยู่แล้วก็เลยนำมาให้ทุกคนได้เข้าถึงนะคะแล้วก็ พระนางพญานะคะได้ผ่านการทำพิธีปลุกเสกด้วยพระคาถาพุทธคุณขั้นสูง ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะจะมีพุทธคุณที่โดดเด่นในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยดึงดูดชื่อเสียงดึงดูดเมตตามหานิยมแล้วก็ให้คุณมีชัยชนะดุจดั่งนางพญานะคะมีชัยชนะเหนือศัตรูนะพกเอาไว้ศัตรูแพ้ภัยตัวเองนะคะ ตัวนี้อยู่ที่399 บาทเพราะว่าจัดโปรให้แถมสีผึ้งตัวนี้นะคะดีมากๆนะคะแต่ อยากจะแถมให้นะคะไปลองใช้นะคะรับความโชคดีเพราะว่าผ่านการทำพิธีปลุกเสกมาเหมือนกัน เหมาะกับการค้าขายเจรจางานติดต่อประสานงานนะคะทาเพื่อโชคลาภก็ได้นะคะเรียกโชคลาภให้กับตัวเองเซตนี้อยู่ที่399 บาทมีของพร้อมส่งนะคะตัวที่2นะคะจะเป็นจี้ของท่านเทพทันใจนะคะอันนี้ท่านจะเด่นมากในเรื่องของการขอพรโชคลาภนะคะโชคลาภขอพรการเงินเจรจาอสังหาอะไรต่างๆแล้วก็แถมชุดนี้เป็นชุดนี้ให้นะคะ399 บาทนะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายนะคะอันนี้ไอเทมยอดฮิตมากเบี้ยแก้ค่ะเบี้ยแก้หลายๆคนไม่รู้จักหลายๆคนก็รู้จักนะคะ เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งในการป้องกันคุณไสยนะคะ ป้องกันไสยศาสตร์ป้องกันวิญญาณร้ายหรือว่าลมเพลมพัดลมเพลมพัดหมายถึงสิ่งที่เขาปล่อยออกมาตามลม พัดมาตามลมในวันโกนวันพระซึ่งอาจจะมากระทบมาตกกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราป้องกันภัยเอาไว้นะคะผ่านการทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยนะคะพกติดตัวติดรถยนต์ติดกระเป๋าได้นะคะ เซตนี้อ๋อว่าทำเป็นเซตให้399 บาทนะคะทุกตัวมีของพร้อมส่งค่ะทุกคนนะคะจัดโปรให้ฉ่ำๆนะคะเนาะก็หวังว่า ทุกคนจะมีกำลังใจนะคะกับคอนเทนต์นี้นะคะขอให้ทุกคนแฮปปี้และขอให้ ผลของการทำนายเกิดขึ้นกับคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะทุกคนนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัว สั่งวัตถุมงคลหรือสมัครเรียนนะคะตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ